เอาวลีพวกนี้ไปใช้มันจะทำให้คุณแก้เขินได้请再说一遍请再说一遍คือพูดอีกรอบหนึ่งรบกวนพูดอีกรอบหนึ่ง什么听不清楚什么听不清楚อะไรนะฟังไม่ค่อยชัดเลย你刚才说什么你刚才说什么เมื่อกี้คุณว่าอะไรนะ能再说一遍吗能再说一遍吗รบกวนหรือว่าสามารถพูดอีกรอบได้ไหมยาวไปใช่ไหมสั้นๆ啥啥ทำหน้างงๆ啥อะไรนะอะไรนะ什么什么อะไรนะหรือ说啥พูดอะไร说什么พูดอะไรได้เหมือนกันลองไปใช้ดูเวลาคนจีนพูดมาแล้วคุณฟังไม่รู้เรื่องอย่าให้มัน dead air นะครับเอาพวกนี้ไปตอบแล้วจะทำให้คุณอาจจะเข้าใจคนจีนมากขึ้นนะครับ
สำหรับคนที่อยากจะเรียนภาษาจีนนะครับเน้นสนทนากับคนจีนเท่านั้นนะครับผมมีเปิดคอร์สพูดจีนคล่องใน 90 วัน เน้นสอนภาษาจีนให้คุณคุยกับคนจีนได้นะครับฟังกับคนจีนได้ เป็นการสอนสดด้วยนะครับเดือนหนึ่ง20 ชั่วโมง เราจะมีการเรียนการสอนตลอดชีพเลยนะครับสมัครครั้งเดียวอยู่ในสังคมนี้ได้ตลอดไปนะครับไม่ต้องจ่ายตังค์เพิ่มใครที่สนใจนะครับสามารถทักเข้ามาได้เลยครับ